การใช้ Industrial 4.0 แพลตฟอร์มที่จะมาขับเคลื่อนนโยบายจริงๆเนี่ยก็น่าจะเป็นสิ่งที่ผมอยากจะโฟกัส ว่ามาที่ productivity ก่อนนะครับ เพราะว่าเราจะยั่งยืนได้เนี่ยตัวเราต้องยั่งยืนด้วยนะครับดังนั้น
ครับ
productivity เราสูง เรามี output increase เพิ่ม output ขึ้น มีเรื่องของOEE นะครับ ก็คือเป็นเรื่องของ ลดการ loss ในการ
Equipment
shut down ในเรื่องของ utilization
Equipment Utilization ครับ
อะไรต่างๆ นานาเนี่ยเราสามารถที่จะแข่งขันไม่ในเชิง ของการที่จะ sustainable อย่างเดียวในแข่งขันในเชิงเศรษฐกิจด้วยเพราะว่าสินค้าเราต้นทุนเราสูง
ครับ ครับ
นะครับสเกลที่เรามองมันไม่ใช่สเกลแบบ เพื่อผลิตเพื่อจำหน่ายให้กับคน 1,000 ล้านคนเนี่ย
แต่เพียงอย่างเดียวอืม ครับ
เราสเกลเราก็ประมาณสัก 50 ล้านคนเนี่ย production line นั้น
ครับ
operate ไอ unit ที่เราคิดไว้ cost ที่เราคิดไว้เนี่ยมันจะแข่งขันยากมาก ดังนั้นผมอยากให้ทุกคน
ครับ
เชิญชวนนะครับ เพราะว่าวันนี้ ในการ implement ของ Industry 4.0 เนี่ยมันจะไปอยู่ที่ factory นะ